เดี๋ยววันนี้นะ เดี๋ยวเรามาทำคอนเทนต์เล็กๆ
นี่อันนี้ใช่ฮัลโหลครับ
ง่ายๆ พอดีว่าขับรถผ่านกลับมาจากราชบุรีเนาะ
ฮัลโหลครับ ใครเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปนี่
ใคร
แจกน้ำแจกน้ำ
เดี๋ยวพี่กำลังเอาของให้นักโทษแต่แป๊บนึงโทรกลับ
แจกน้ำนักโทษกัน นู่นดูนักโทษ
ใครวะเนี่ย
เราเอาของให้นักโทษกัน ถ่ายข้างใน ระวังรถ
พี่ผู้คุมปะ ใช่ครับเอาน้ำมาให้ น้องๆ ครับพี่ผมศิษย์เก่าครับผม
นี่ศิษย์เก่าของพี่อะนะเอา
ผม มีอะไรพอช่วยเหลือได้กัน
น้ำกับขนมปังมาให้ฝากพี่ด้วยนะ ก็ ขอบคุณมากที่พาน้องๆมาลอกท่อทำให้เรามันมีเพื่อน
พี่ร้อนผมนะครับ
สู้ๆเดี๋ยวก็ออก ข้างคนข้างนอกเขาก็รอเรานะเพราะว่าเราก็คือคนเหมือนกันนะ ข้างนอกไม่ได้ลืมพวกเรา
ขอบคุณครับ
สู้ๆ
ขอบคุณครับ